สำหรับในการเข้าโค้งนะครับยึดติดเกาะถนนนะฮะตัวเนื้อยางเรานะฮะจะเป็นลายสายฟ้าและก็ตัว เนื้อผ้าใบของเราจะหนาสี่ชั้นนะฮะ สี่ชั้น ซึ่งตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับรถที่มีการใช้งานบ่อยๆนะฮะและ ยึดเกาะถนนได้ดี เวลาเข้าโค้งนะฮะตตัวนี้สามารถเข้าโค้งได้โดยแบบว่าไม่ต้องกลัวน้ำ
กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องภคินวาไรตี้นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ รามอินทราซอยสิบเก้านะฮะตอนนี้เราจะพารถของเสี่ยต้นเขามาเปลี่ยนยางนะฮะเป็นยี่ห้อ เฮอริเทจ นะครับผมก็เนี่ยหน้าร้านจะประมาณนี้นะครับ จะอยู่ก่อนถึงแยก รามอินทราสิบเก้าแยกสิบเก้านะครับผมติดกับร้านขายแบตเตอรี่นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันเลยครับ Mt สิบห้า นะฮะพามาเปลี่ยนยางวันนี้ ต้นยางเป็นอะไรนะไปเหยียบอะไรมานะ โอ้โหเนี่ยครับแผลเขาที่ต้องมาเปลี่ยนนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้ยางยี่ห้ออะไรนะฮะ
อันนี้เป็นยางยี่ห้อ เฮอริเทจ ครับผม
ครับผม
ก็คือเป็น ยางแบรนด์อังกฤษนะครับผลิตที่ประเทศไทยนะฮะ
ครับ
โรงงานอยู่ที่ปราจีนบุรีครับ
ครับ
ก็ตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติก็คือ สำหรับในการเข้าโค้งนะครับยึดติดเกาะถนนนะฮะตัวเนื้อยางเรานะฮะจะเป็นลายสายฟ้าและก็ตัว เนื้อผ้าใบของเราจะหนาสี่ชั้นนะฮะ สี่ชั้น ซึ่งตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับรถที่มีการใช้งานบ่อยๆนะฮะและ ยึดเกาะถนนได้ดี เวลาเข้าโค้งนะฮะตตัวนี้สามารถเข้าโค้งได้โดยแบบว่าไม่ต้องกลัวน้ำฮะ ก็คือเริ่มแรกครับยางตัวนี้คือ หลายๆคนนะครับไม่เคยได้ยินนะฮะก็คือมีพี่จอนไรเดอร์เนาะเขาเข้าไปรีวิวแล้วนะฮะพี่จอนเขาเข้าไปรีวิวแล้วเนาะตัวนี้
อ่าอ่าที่จอดใช่ใช่ ที่โรงงาน
ครับผมก็คือตัวนี้นะครับตอบโจทย์ราคาถูกนะครับหลักพันนะฮะประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับสำหรับเอ่อท่านใดที่สนใจนะฮะ มาเปลี่ยนที่ร้านได้นะครับอยู่รามอินทราสิบเก้าแยกสิบเก้าครับ
บอกชื่อร้านได้เลยครับพี่
รุ่งเจริญอะไหล่รามอินทราสิบเก้าครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับราคาก็ไม่แพงนะฮะ
ขอบคุณครับ ฮะ
ราคาถูกมากเลยนะครับผมเดี๋ยวปล่อยให้พี่เขาทำงานต่อไปนะครับเปลี่ยนยาง
อย่าล้างโซ่ จระบีใส่ด้วย
อ่ะเรามาดูลายยางกันอุ้ยลายสวยอ่ะ เออลายสายฟ้าเลยอ่ะ เออว่ะ ทำมันตื่นเต้นมากเลยมันไม่เคยเจอยาง แต่ก็ลายมันสวยลายมันสวยนะ เฮ้ยมันผมว่าลายสวยกว่า Pirelli คุณเนี่ยนะสายฟ้าคุณสู้ไม่ได้นะ
เท่ว่ะ เออ
Pirelli คุณอ่ะ
เฮ้ยทำไมอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยมันสวยกว่าจริงเนี่ยมัน
ผมพลาดแล้ว
เหมือนยางสนามเลยอ่ะเฮ้ยไม่มันเรียกว่ายาง slick เลยอ่ะนะ
เฮ้ยเท่อะ
เท่ครับ
เฮ้ย
ดูตัวขอบ
อ่า
ชโดเฮอริเทจ
ไปรอบหน้าต้องลอง
โอ้
Heritage บ้างแล้วเรา
ก็ถ้าถ้าเป็น Forza ก็ลายนี้ป่ะพี่
ลายนี้ครับผม
ลายเหมือนกันเนาะโอ้
ใช่
อยากจัดจัง
จะถูกกับ Pirelli เยอะเลยนะ
อ่ะลองเอามือลูบดูก่อนครับพี่ความหนึบเนาะ
อืม เออ
ไอ้โอ้โหอึดๆเลยอะ
อึดอะลุกหนืดๆเลยอะหนืดเลยครับ
นะครับ
โอ้โหเจ๋ววันนี้ นี่ต้องเขาใหญ่ circuit สักทีแล้วมั้ง
ครับผมคุณคุณคุณติ๊กเสียติ๊กเขาใช้ Pirelli นี่นี่เสียต้นเขาใช้อะไรนะ Heritage
พิเศษ
อุ้ยยางลายสวยนะ
สวยชอบ
ราคาเท่าไหร่นะเสีย
บอกคู่สามพันห้าครับ
สามพันห้าพร้อมติดตั้ง
ครับผม ใช่
หน้าหลัง คู่หนึ่งเลย
ติดตั้งฟรีด้วยผมต้องเสียค่าติดตั้งนะ
อืม
เหรอเอาไม่เป็นไรเสียเขา Pirelli มันอยู่แล้วแหละแค่นิดหน่อยนะต้นนะ
ใช่ครับ
เออเรามันลูกกระจอกอะ
เก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นบ้างก็ได้
ยางลองน่าใช้ดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมาลองใช้ดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองใช้ดูเราจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างให้ต้นแบนให้หัวเข่าเช็ดพื้นเลย
นะ ต้องไปลองเขาใหญ่แล้วล่ะ
โอเค
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of, put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a little. I'm gonna set your place on fire. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. Get a little bit of gasoline. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. I'm gonna set you.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of
ครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ เจ้าของ Mt15 นะฮะน้องต้นนะครับ หลังจากที่ก็ใช้งานมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็คือผมถ่ายเก็บไว้นานละแล้วผมจะมาสัมภาษณ์ว่ายางเนี่ย มันดีไหมเกาะถนนหรือเปล่าดีกว่ายางเดิมมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับราคาที่ได้ที่เราเสียไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราพบกับน้องต้นเลยครับผม
สวัสดีครับ
น้องต้นนะฮะ
ครับชื่อ
เป็นไงบ้างไปเปลี่ยนยางมา
ก็ เปลี่ยนยางสำหรับ ยางยี่ห้อเฮอริเทจ
Heritage
นะครับ ก็ใช้ดี สำหรับการที่ใช้มาหนึ่งเดือนแล้ว
อ่า
ก็ รู้สึกว่าการเข้าโค้ง การวิ่งระยะ ทางไกลก็ ถือว่านิ่ม
ครับ
ราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ราคาเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับยางตัวเดิมนี่เป็นไงบ้างครับ
เปรียบเทียบจากตัวเดิมราคา
ที่เราใช้
ก็ ต่างกันอยู่ ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็รู้สึกว่า
เกาะขึ้นกว่าเดิมไหม
เกาะดีกว่าเข้าโค้งดียางนุ่มดี
แต่ยังไม่ได้เอียงสุดศอกยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ยังยังครับอืม
แต่ก็คือโอเคดีกว่าเดิมราคาถูกกว่าเดิม
ถูกกว่าเดิม
เออร้านนี้ด้วยใช่ไหมร้านนี้ร้านนี้
ร้านตรงรามอินทราสิบเก้า
สิบเก้าหรือเปล่าหรือยี่สิบสาม
รามอินทราสิบเก้าครับ
เก้านะ
ใช่
ชื่อร้านอะไร
โอ้ลุ่งเจริญอะไรสักอย่าง
เออเดี๋ยวพี่เอาขึ้นให้อ่ะเดี๋ยวขึ้นอีกทีนึงนะครับ
อ่า
ก็โอเคก็มีหลายยี่ห้อนะ
หลายยี่ห้อให้เลือกแต่
พี ซี เอ็กซ์ ก็มีทุกๆทุกรุ่นอ่ะน่าจะมีทุกรุ่นแต่ต้องโทรจองจองโทรไปหาร้านเขาก่อนนะ
ก็ ที่ทางร้านบอกก็จะมีตั้งแต่ รุ่นเล็กไปจนถึง Mt15 เนี่ยยางที่เขาทำออกมาครับ Heritage
อืม แล้วพวก Honda
Honda จริงแล้วก็ใส่ได้สายยาง
มันมีมันมีหลายรุ่นอ่ะมันมีมันมี
ใช่ครับ ทำออกมาหลายรุ่น จริง Heritage มันเป็น
Heritage ยางไทยเนาะ
ยางของอเมริกา
ที่มาทำที่ที่โรงงานที่ไทย
ที่มาผลิตที่ไทยประมาณสอง สองปีสามปีนะครับ
ที่พี่จอนไปรีวิวมาโรงงานอยู่ปราจีนนะ
ใช่ครับ ใช่
โอเค
จริงๆแบรนด์นี้เขาก็มีมานานแล้วจากทางอเมริกา
อืมอืม
ใช่ครับ
แต่เนื้อยางนี่โอเคเลยนะเกาะดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ถือว่า
กลัวน้ำไหมกลัวน้ำไหมเวลาเจอน้ำดีขึ้นไหม
ไม่นะครับมันก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่ง
อืมให้ดีมากก็คือไม่เหมาะสมกับราคาเขา
ก็ ก็เหมาะสมถือว่าเหมาะสมกับราคาที่ใช้มา
ไม่กลัวน้ำเท่าไหร่
ครับ
แบนโค้งก็ได้
ผมว่าเหมาะสมมาก สำหรับ ยางรุ่นนี้ ดีกว่าตัวเก่าที่ใช้ เราไม่พูดชื่อดีกว่า
เราจะไม่พูดครับเรา
ครับ
เราจะไม่พูดเราเอาแค่เฉพาะเฮอริเทจนะครับแนะนำนะครับผมน้องต้นแนะนำเลยนะครับผมร้าน
อ่า
ยางยี่ห้อเฮอริเทจไม่ใช่ร้านนี้ร้านไหนก็มีก็เอาไปเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงย่อมเยาเนาะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณน้องต้นนะครับผมสวัสดีครับฝากช่องด้วย
ฝากช่องภาคินวาไรตี้
กดติดตามเลย
กด ติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
นี่ครับ